ครับผม ขอบคุณคุณเล็กมากๆนะครับเพียงใจขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด love ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้สนธยาด้วยพามาชมวิวบรรยากาศสวยๆนะครับผมสวัสดีครับคุณเพียงใจนะครับคุณอาร์ตฝากคุณอาร์ตด้วยนะครับผมฝากคุณอาร์ตด้วยคุณอาร์ตนี่ก็น้องใหม่นะครับผมน้องใหม่นะครับผมใครอยากกินข้าวหลามก็ไปบ้านคุณอาร์ตได้นะคุณอาร์ตมีทำตั้งแต่ทำข้าวหลามทำเองนะครับแล้วขายเองนะครับผม ทำเองขายเองเลยคุณอาร์ตนะครับผม ทำเองขายเองนักเลงพอนะคุณอาร์ตเนาะ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจ ขอบคุณนะครับสำหรับเสื้อกันหนาวครับผมขอบคุณมากๆเช่นกันครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้สนธยานะครับผมพระอาทิตย์ตกน้ำแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ตกน้ำแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ตกน้ำบรรยากาศยามเย็นนะครับคนก็ ผู้ใช้แรงงานก็หลั่งไหลเข้ามานั่งนะครับมานั่งชายทะเลนะครับมานั่งชายทะเลนะครับ มา มา นั่งชมวิวนะรับลมกินลมนะครับผมกินลมนั่งชายทะเลนะครับผ่อนคลายนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณเสน่ห์นะครับขอบคุณคุณอาข้าวหลามผมเผาวันละเจ็ดร้อยถึงพันกระบอกโอ้สุดยอดมากๆเลยครับขอให้เฮงๆปังๆนะคุณอาร์ตนะครับผมใครอยากกินข้าวหลามก็ไปบ้านคุณอาร์ตได้นะครับผม ไปเป็นกำลังใจนะครับ คุณอาร์ตบอกว่าเผาส่งด้วยทำเองนะครับเผาส่งด้วยนะครับผม ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับคุณอาร์ตขายหมดทุกวันนะครับผม จะได้ไปหานะคะคุณอาร์ตฝากขนมไว้ไว้ค่ะคุณอาร์ตก็ไปหลังบ้านนะครับไปหลังบ้านคุณเพียงใจได้นะครับผมไปหลังบ้านคุณเพียงใจได้นะครับไปฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เราไม่ฝากคอมเมนต์ไว้เพื่อนก็ไม่รู้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ไปเยี่ยมกันนะครับให้ประแจแล้วแล้วก็ไปเยี่ยมได้นะคุณอาร์ตไปบ้าน นะไปเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเราไปฝากคอมเมนต์ไว้นะครับหลังบ้านนะครับ เพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆจะได้รู้นะครับว่าเรามาหานะครับผม ไปฝากขนมให้กันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจช่วงนี้น้ำกำลังลดนะครับน้ำกำลังลดไหลเชี่ยวนะครับผมน้ำไหลออกไปนะครับผม น้ำก็ลงลงสูงสุดก็ลงต่ำสุดก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจสนธยาก็ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ไลฟ์ส่วนมากจะลงแต่คลิปสั้นนะครับผม ลงพยายามประคองช่องตัวเองไว้นะครับ เข้าไปฝากขนมไว้หลังบ้านแล้วครับนะครับคุณอาร์ตบอกว่าฝากขนมไว้แล้วไปกินทุเรียนบ้านคุณอาร์ตมาค่ะนะโอ้คุณเพียงใจไปแล้วนะครับ คุณเพียงใจก็ไปกินทุเรียนบ้านคุณอาร์ตแล้วนะครับผม คุณอาร์ตก็บอกว่าไปฝากขนมไว้แล้วนะครับผม เอาขนมไว้ห้อยไว้หน้าบ้านเลยนะครับขนมไว้ห้อยหน้าบ้านบรรยากาศสดสวยนะครับบรรยากาศสวยนะครับเป็นกังหันลมนะครับปั่นกระแสไฟฟ้าเยอะแยะเลยครับ ขอบคุณมากมากครับคุณเพียงใจนะครับคุณอาร์ตก็ขอบคุณนะครับผม คุณอาร์ตนี่ทำคลิปข้าวหลามตลอดเลยนะครับข้าวหลามเยอะแยะเลยนะครับข้าวหลามทำเองทั้งทำส่งและขายเองด้วยนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆขายหมดทุกวันนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆขายหมดทุกวันนะครับผม อันนี้ในรอบสามสี่เดือนนะครับ ไม่ได้มานั่งทะเลนานนะครับ มาเมื่อวานกับวันนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีลมแล้วครับถ้าเกิดว่าหน้าหนาวนี่มาไม่ได้นะครับแถวนี้มาไม่ได้เลยหน้าหนาวนี่ลมแรงมากๆขอบคุณยายโฉมมากๆนะครับดูแลสุขภาพนะครับยายโฉมขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพบ้านแล้วฝนตกว่ายายโฉมเอ้ย คุณว่าว่าเช้าผมก็จะขึ้นร้านขายข้าวหลามตอนเย็นก็ไลฟ์สดตัดบอกใช่ใช่ใช่คุณอาร์ตนั่นแหละ คนตัดก็ระวังระมัดระวังด้วยนะครับมือไม้ตัวเองก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ทำไปเพื่อนนะเราไปหาเพื่อนเพื่อนก็มาหาเราเป็นเรื่องปกตินะครับผมชุมชนเราช่วยกันดีนะครับ ชุมชน YouTube เราเป็นคนที่ใจดีทุกคนทุกช่องทุกบ้านเลยนะครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจคนที่ทำช่องใหม่ผมนี่แปดเดือนเก้าเดือนนะคุณอาร์ต ผมเก้าเดือนเต็มๆเนี่ยที่ไลฟ์สดอะ ไลฟ์ทิ้งไว้มั่งพูดมั่งนะครับ หลายอย่างหลายแนวนะครับผมกว่าจะผ่านได้เก้าเดือนเต็มๆยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับคุณเพียงใจบอกว่ายินดี ที่รู้จัก ทุกๆคนนะครับผมยินดีที่รู้จักเช่นกันนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้สนธยานะครับผม แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะครับที่มากดไลค์กด love ให้นะครับผม ไลค์ไม่นานนะครับไลค์ไม่นานมันจะมืดค่ำแล้วไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> มืดค่ำแล้วตะวันตกดินแล้ว ตะวันจะตกดินแล้วนะโอ้ปลาเยอะนะครับผมน้ำช่วงน้ำกำลังลดในปลา ปลาก็ มากินนะครับเยอะถ้ามีแหนี่ยังอย่างดีเลยเนี่ย ไม่มีแหถี่นะครับมีแต่แหห่างวิวสวยมากครับผมวิวสวยครับผมวิวสวยเนี่ยครับช่วงเย็นๆเนี่ยถ้าวันหยุดนี่ก็ออก